สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่นีไปหาแนวกินมื้อนี้ <laughs> ย่างไปหาแนวกินกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ทำไมคนมองจัง <laughs> ไปหาแนวกิน บ่ได้เช้าเด้พี่น้อง สวยแล้ว กินหยังก็บ่โอเคดอก แม่นีอะ โอ้ย ตายแล้ว เริ่มติดกระดุม อันนั้นแหน่จักหน่อยแล้วพี่น้อง แม่นีย่างเอา เบิ่งคนชวนไปแหน่ โอ้ย จั่งแม่นฟ้าวย่างคัก ย่างหาแนวกินอีกเช่นเคย ต้องหลบรถพร้อม อ๋อ มีบ่สนามไก่ เขามีสนามไก่เด้อพี่น้อง สนามไก่ ทุกวันอาทิตย์ เด็กน้อย โรงเรียนนะพี่น้อง มันติดโรงเรียน โรงเรียนสารสาสน์ เรียนอินเตอร์ มีแต่ฝรั่งคู่ ย่างบ่ถ่ากันเลยเว้ย โอ้ย เดินไม่รอเลย หูหนวกอีก สงสัยหูโบกปูนพี่น้อง เนาะพี่น้องนะ แม่นีถ่ายคลิปนี่ก็เลยต้องย่างช้าๆ แหน่จักหน่อย ย่างไวพี่น้องก็สิเวียนหัว อย่าเวียนหัวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่แม่นประตูเข้าบ่เนี่ย ประตูหลังเหรอ แม่นีเป็นนักเรียน แม่นีเข้าบ่ถืกเด้ โรงเรียนใหญ่ปานนี้ มันมีฮอด ม.6 รถตู้หลายหลายพี่น้อง บ่อตกกุ้งอยู่ตรงนี้บ่ มีบ่อตกกุ้งพร้อม มีหยังบ่ นี่ก็หากินไป สุขภาพบ่ค่อยดีพี่น้อง สามมื้อดีสี่มื้อฮ้ายแม่นีนั่น เขาก็สิว่าแม่นีเฮ็ดหยังนำทาง ถนน แม่นี่อยู่ปากซอยแล้วแม่นี่ก็ย่างเข้ามา เขาเจ้าขาย แบบมันกินแต่แนวเดิมๆนะพี่น้อง บ่ได้อยากเลยเด้กินเข้าไปก็บ่ เหมือนกับมันบ่มีแรงอะ แต่มันก็ต้องกิน มาเทื่อลูกค้ามาจั่งซี้มันก็จะกินบ่ทันนะพี่น้อง แม่นี่ก็เลย ชวนกันมาซื้อ เปลี่ยนบ้างจั่งซี้นะอาหารตามสั่งก็กินซุมื้อ ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวอยู่จั่งซี้น่ะพี่น้อง บ่มีหยังที่แบบ ให้มัน โรงงานยีนนี่ มีพนักงานอยู่บ่ บางบอน3ซอย3
แบบนี้ก็อร่อยนะ นี่ไง เย้สะเดา
เออ
ลูก30จ้ะ
อุ๊ย
ผัด
ลองกัน
เออ หมกอะไรอ่ะ
หมกปลาดุกก็ไม่กินหรอก
มกปลาดุกจ้า
อะไรนะพี่เล
ไม่กินหรอกหมกปลาดุก เอาก็คือ มันก็บ่มีเครื่อง
จะล้มหน่อย
<laughs> ต้มยำไก่เหนียว
เออเอาต้มยำเนี่ยให้หนู เอาให้น้อง
ของหนูไก่สองไม้ เอาข้าวเหนียวน้ำ
เจียวปลาแดกตอนก็มีด้วยจ้ะ
ในละปลาแดกตอนนะ
ที่มีปลาแห้งมาแซ่บนะ
เอาตำ
ไปตั้งเด้อ
แล้วอันนี้คืออะไรที่มีสะเดา
น่ารักเป็ดจ้ะ
ลาบเป็ดมีสะเดา
มีแต่เราใส่ช่วงนี้มัน
น่ากินอยู่นะ
หึ อะไรนะ
ลาบเป็ดบอก
เออเอาลาบเป็ดดีกว่านะอ่ะ
ลาบเป็ด
กินอะไรแปลกๆหน่อย
ตำอะไรจ้ะเนี่ย
เอาใส่หางของหนูนะ
เอาตำหยังดี
ตำยังเนาะ
อยากกินตำหยังเจ๊
มีมะกอกน้ำได้ใส่ให้
เอาตำแตงหรือตำบักถั่ว
ตำถั่วบ่มีมะกอก
มาซื้อกับข้าวไหมพี่น้อง
เอาตำแตงหรือตำถั่ว
ตำแตง
เอาตำแตง บ่เบื่อบ่ตำแตง
จ้า เบื่อของหมัก ไม่อยากกินเนี่ย แต่มัน
ไม่ค่อยดี เอาไก่น้ำบ่ตัว
ไม่
ที่ซื้อละสองไม้
หนูเอาแค่นั้นแหละแล้วก็เอาข้าวสองถุง
ที่เอาไก่สองไม้ก็ส้มตำ
เฮ็ดจังนั้นนะจ๊ะ เฮ็ดจังนั้นนะ
จ้ะอันบ่เอาเปรี้ยวเด้อ
จ้าก็จะมากรอกพ่อเนาะ
จ้ะ มันนั่นคือตำชั่วเปรี้ยวกินน้ำบ่ได้
เนี่ยโรงงานเย็บผ้าได้พี่น้อง โรงงานเย็บยีน
บ่มักเปรี้ยวแต่ว่าเวลาตำส้มตำลูกค้าเปรี้ยว
โอ้ยบรรยากาศคือฮอดบ้านเถอะเนาะ ชีวิตสิหันเหไปทางใดนี่ อุ้ยหมาตัวบักใหญ่
บักนาวให้หนูจังซี่ก็ได้ ฉันบ่เปรี้ยวเดี๋ยวหนูใส่เอง
อุ้ย
คุณลุงกว่า ขายถุงเจ้าบาท แย่เอาขายไปถุง
สอง
สอง
ถ้าทานเม็ดก็พอเด้อในเพชรไปใส่นะ
จ้ะ พวกเพชรแห้งดอกเลยเป็นกดไหลย้อนอยู่นะ
นั่นแหละของหนูเอาใส่อย่างนั้นแหละพี่เล เอาใส่เลย
ใส่แล้ว
ฮะ
เอาใส่ให้แล้ว อะไร
ใครทำคลิปด้วยนี่ เอานะเอาพี่เลพี่เลยก
ข้าวเหนียว ปลาดุก
ไหนอะปลาดุกไหนอะไหน
นี่ โอ้ยร้อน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 
มาซื้อข้าวไหมพี่น้อง แม่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่นี่นำแม่เด้อจ้าเด้อ
กินไปหลายกินบ่หมดเขามันแข็ง
จังใดก็
กินหอมมื้ออื่น
อย่าลืม กันเป็นเด็ดขาดมื้อนี้มาซื้ออาหารแต่เช้าเลยเอ้ยบ่เช้าบ่เช้า
ซื้อ งบหลายซื้อไปคนละสี่ถุง
อาหารเช้าแหละแต่ว่ามันสวยแล้วพี่น้องเฮ็ดแต่งตัวแต่งหยังแล้วก็สวย
แบบ
ก็เลยมา
ข้างงานนะ
กินหยังก็เบื่อเนาะพี่น้องฝากช่องแม่นี่ channel
ยางมาบ่อยๆก็บ่ดีดอก
ไว้อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องในเด้อจ้าเด้อ
น้อยหนึงจ้ะ
ฝาก
อันนี้ของ
ซอยเชียร์ซอยแชร์ให้แม่นี่แหน่ช่องน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่
อุ้ยซื้อขากล่องมายังดีแต่เอาไปไว้บ้านบ่เข้าใจเจ้าของคือกันเด้อ
59
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้
โอ้ 100พอดีข่อย
ปีนี้ตั้งใจว่าสิ เฮ็ดคลิปแบบ
เด็กดี เป็นจังไดน้อสิมีเงินจ่ายเพิ่น
ตั้งใจเฮ็ดคลิปเพราะว่าแม่นี่ก็ว่าสิไปทาง
เจ้ย เด็กก็บ่ถือแม่ค้าบอก
เสียง <laughs> เสียงเพื่อนสาวฉันเรียกฉันได้ยินไหมคะ <laughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่โอ้ยเขาเจ้าเบิ่งเบิดแสดงว่าแถวนี้บ่ค่อยมีคนทำคลิปแสดงว่าแม่นี่เป็นคนแรกเอ้ยดีใจจังเลยฝากไว้ด้วยจ้ะเด้อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนบ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า